ที่ดินหลายผืนมักจะมีเรื่องเล่ามากมายถึงการหวงที่หรือเรื่องเกี่ยวกับผีๆสางๆที่ผมเองก็เคยได้ยินมาหลายเรื่อง แต่ไม่เคยมีความเชื่อเลยว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆจนผมได้มาเจอกับตัวเองครับ มันเป็นที่ดินและบ้านที่ผมได้รับมาจากญาติเพียงคนเดียวที่ผมเองก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองมี เพราะตั้งแต่เด็กๆผมจำความได้ว่าอยู่กับแม่มาตลอดไม่รู้ว่าพ่อเป็นใครด้วยซ้ำ จนพอเข้ามหาวิทยาลัย แม่ของผมก็จากไปเพราะโรคร้าย และผมก็ทำงานหาเงินส่งตัวเองเรียนจนจบและมีงานทำ จนเมื่อประมาณสามปีก่อน ผมก็ได้รับจดหมายแจ้งว่าตาของผมซึ่งมีนามสกุลเดียวกันกับผมนั้นเสีย และทรัพย์สินที่เป็นมรดกตกมาถึงผมที่เป็นญาติเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ นั่นก็คือบ้านพร้อมที่ดิน ผมตกใจและรู้สึกไม่ดีปนๆกันไปในตอนนั้น เพราะถ้าผมรู้ว่าตายังอยู่ ผมคงขอให้ตาช่วยเหลือได้ ไม่ต้องยากลำบากขนาดนั้นในตอนที่เรียนมหาวิทยาลัย แต่มันก็อาจจะมีเหตุผลอยู่บ้าง ที่สุดท้ายแล้ว แม่ถึงไม่ยอมบอกให้ผมรู้ว่าทำไมไม่เคยพูดถึงตาเลย พอผมว่าง ผมก็ได้ติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลตามที่อยู่ในจดหมาย จนได้เดินทางมาเซ็นเอกสารเพื่อเปลี่ยนเจ้าของบ้านและที่ดินเป็นชื่อของผม และได้เดินทางมาที่ที่ดินแห่งนี้เป็นครั้งแรกครับ มันเป็นที่ดินทางแถบอีสานที่ห่างไกลจากชุมชนเมืองเป็นอย่างมาก ผมเองก็ไม่เคยรู้เลยว่าแม่จะโตมาในชนบทที่ไกลความเจริญแบบนี้ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้รังเกียจอะไรหรอกนะครับ แต่เสียดายที่ไม่เคยมาเลยเพราะมันถือเป็นสถานที่พักผ่อนอย่างดีเลยแหละครับ ที่จะหลีกหนีจากความเหน็ดเหนื่อยที่ต้องเจอกับสังคมเมืองที่ในแต่ละวันมีแต่เรื่องวุ่นๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สภาพที่ดินผืนนี้มันโล่งเตียนมากๆคงจะเคยเป็นพื้นที่ทำเกษตรมาก่อน และมีบ้านชั้นเดียวที่ยกสูงปลูกอยู่ตรงกลางของที่ดินเลยครับ ไม่มีบ้านอื่นรอบๆเพราะบริเวณที่ติดกับที่ดินทั้งหมด เป็นผืนป่าที่ติดกับภูเขา และถนนที่เข้ามาก็เป็นถนนลูกรัง โชคดีที่มีไฟฟ้าเข้ามาถึง แต่ก็ดูเหมือนว่าตาของผมจะไม่ค่อยสุงสิงกับใครเท่าไหร่ เพราะผมไม่เจอกับเพื่อนบ้านเลยสักคนเดียว ผมขับรถเข้าไปในที่ดินที่เป็นชื่อของตัวเองเป็นครั้งแรก เพราะสิ่งที่ผมมีชื่อเป็นของตัวเองเพียงอย่างเดียวในตอนนั้น ก็คือรถที่ผมใช้ขับอยู่นั่นเอง ผมขับรถไปจอดใกล้ๆกับบ้านที่ยกสูง ที่พอได้เห็นใกล้ๆแล้วก็รู้สึกว่ามันจะใหญ่มากพอสมควร ก่อนจะได้เลิกลงจากรถ แล้วลมวูบใหญ่ก็พัดเข้าปะทะที่หน้าของผมทันทีที่เท้าของผมแตะลงบนพื้นดินบริเวณหน้าบ้าน ผมขนลุกและรู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูกแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากในตอนนั้น จนหางตาของผม รู้สึกเหมือนเห็นใครบางคนจ้องมองผมอยู่จากหน้าต่างของบ้านที่แง้มอยู่เล็กน้อย ผมรีบหันไปมองเพื่อดูให้เต็มตา แล้วก็เห็นชัดมากๆว่ามันมีเงาของใครบางคนที่เพิ่งจะเดินผ่านไป ใครน่ะ ผมตะโกนถามออกไปเสียงดังพร้อมกับรีบวิ่งขึ้นบันไดบ้านไปไขประตู ผมรีบเข้าไปในบ้าน มองไปรอบๆเพื่อสำรวจทุกห้องที่มีแต่ก็ไม่เจอใครเลยครับ จนได้เวลาที่สายตาและความรู้สึกของผมมันหันไปสนใจกับข้าวของทุกอย่างที่อยู่ในบ้าน ทุกอย่างถูกผ้าคลุมเอาไว้อย่างดี แม้จะมีฝุ่นบ้างเพราะมีหน้าต่างบางบานที่แง้มเอาไว้มากน้อยต่างกันและมีเศษใบไม้ปลิวเข้ามา เพราะบริเวณใกล้ๆบ้านนั้นมีต้นมะม่วงต้นหนึ่งที่สูงใหญ่เทียบพอๆกับหลังคาบ้านเลยครับ ผมรู้สึกชอบบ้านหลังนี้ขึ้นมาในทันทีที่ได้สำรวจและมองไปรอบๆมันเป็นบ้านสองห้องนอนมีห้องนั่งเล่นและห้องครัวที่ต่อลงไปจากท้ายชานบ้าน และรู้สึกว่าบ้านหลังนี้จะเย็นสบายดีมากๆแม้ว่าจะมีต้นมะม่วงเพียงแค่ต้นเดียวที่ปลูกอยู่ใกล้ๆบ้าน พอได้ลองเช็คน้ำและไฟฟ้าดูแล้วว่ายังใช้งานได้ตามปกติ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะนอนค้างที่บ้านหลังนี้เป็นครั้งแรกครับ ในวันนั้นตลอดช่วงบ่าย ผมตัดสินใจขับรถกลับเข้าไปในเมืองซื้อข้าวของบางอย่างที่จำเป็นกลับเข้ามาที่บ้าน และเริ่มทำความสะอาดบ้านตั้งแต่บ่ายแก่ๆจนถึงช่วงโพล้เพล้ในส่วนที่พอจะทำได้ไปก่อน โดยเฉพาะห้องนอนซึ่งผมแน่ใจมากว่ายายของผมก็น่าจะเสียไปนานมากๆแล้ว เพราะไม่มีรูปของยายตอนที่แก่เลยจะมีก็แต่รูปคู่ของตากับยายตอนหนุ่มๆเท่านั้น ถึงแม้จะมีรูปของตาพร้อมกับหิ้งที่วางอัฐิเอาไว้เก็บอยู่ในห้อง ผมเองก็ไม่ได้กลัวอะไรหรอกครับ เพราะไม่เคยเจอและไม่เคยคิดว่าเรื่องพวกนี้มันจะมีจริง ผมถึงได้กล้าที่จะนอนที่นี่ตั้งแต่ครั้งแรกที่มาถึง บรรยากาศในช่วงโพล้เพล้ตอนนั้น จากที่ร้อนๆเพราะการทำงานบ้าน ก็รู้สึกค่อยๆเย็นลงเรื่อยๆเพราะตะวันเริ่มตกดินแล้ว มันเงียบสงบ และเสียงลมที่พัดกับต้นไม้ก็แว่วมาไกลๆ มันเหมือนผมได้ปลีกวิเวกมาพักร้อน แบบที่ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาสถานที่แบบนี้มาก่อน อีกอย่างที่นี่ก็ยังเป็นที่ของผมเองด้วย คืนนั้นผมจัดการทำอาหารง่ายๆกินเล็กน้อย ก่อนจะเอาโน้ตบุ๊กมาเปิดเพลงและทำงานเอกสารบางอย่างไปด้วย และช่วงเวลานั้น ก็ทำให้ผมคิดอยากจะย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้เลยครับ แต่มันก็ได้แค่คิด และระหว่างที่ผมกำลังนั่งเพลิดเพลินรื่นรมอย่างสบายใจอยู่ หางตาของผมก็หันไปเห็นว่ามีใครบางคนมาแอบมองผมอีกแล้ว มันมาจากหน้าต่างที่ติดกับทางลงไปหลังบ้าน ผมจึงรีบลุกขึ้นตะโกนถามไปอีกรอบ ใครน่ะ ใคร บ้านหลังนี้มีเจ้าของนะ ผมรีบผลักบานหน้าต่างออกไปมองรอบๆและก้มมองลงไป ก่อนจะคิดได้ ว่าบ้านหลังนี้มันยกสูงขึ้นมาเหนือจากพื้นดินตั้งหลายเมตร แล้วที่ผมเห็นว่ามีคนมายืนมองเมื่อกี้เขาจะมายืนมองผมได้ยังไง ในเมื่อที่ตรงนี้ ไม่สามารถจะมายืนมองได้ นอกเสียจากเขาจะลอยอยู่ พอคิดได้แบบนั้น ผมก็รีบถอยห่างจากหน้าต่างเลยครับ ก่อนจะรวบรวมสติปิดหน้าต่างและล็อกให้ดีทุกบานในบ้าน ผมเดินกลับไปนั่งที่โต๊ะซึ่งอยู่ในห้องนั่งเล่น พยายามจะไม่คิดมากอะไร และพยายามจะหาเหตุผลให้กับทุกอย่างกับสิ่งที่ตัวเองเจอมาว่าผมอาจจะเหนื่อยล้ามากเกินไป หรือไม่ก็ระหว่างทางที่มา อาจจะฟังเรื่องผีมากไป จนทำให้หลอนและคิดไปเองก็ได้ ระหว่างที่กำลังคิดอยู่นั้น หน้าจอโน้ตบุ๊กของผมก็สะท้อนภาพของใครบางคนที่มายืนอยู่ด้านหลัง ผมรีบหันไปมองแต่ก็ไม่เจอใคร ก่อนจะหันกลับไปมองหน้าจออีกครั้งก็ยังเห็นว่ามีคนยืนอยู่ ผมได้แต่นั่งนิ่งตัวแข็ง มองไปที่หน้าจอ และดูร่างที่ค่อยๆขยับย่อตัวลงมาใกล้ๆผม จนเห็นใบหน้าอย่างชัดเจนว่านั่นไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือตาเปียกหรือตาของผมนั่นเองครับ ผมหลับตาปีพนมมือขึ้น ร้องขอกับตาว่าอย่ามาหลอกมาหลอนผมเลย และผมก็ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอะไร ระหว่างที่พูด ผมก็รู้สึกขนคอลุกอยู่ตลอดเวลา จนผ่านไปสักพักที่ผมตัดสินใจลืมตาขึ้น ก็ไม่เห็นอะไรแบบนั้นอีกแล้ว ผมรีบพับหน้าจอโน้ตบุ๊กลง ตั้งสติและคิดว่าคืนนี้จะไม่ปิดไฟนอนเด็ดขาด จากนั้นก็ตัดสินใจขนหมอนและผ้าห่มมานอนที่กลางบ้าน ดีกว่าที่จะนอนในห้องนอนของตาเปียก ที่ดูเหมือนว่าแกจะยังไม่ไปไหน และออกมาให้ผมได้สัมผัส ทำให้ผมเชื่อแล้วว่าผีหรือวิญญาณ หากใครไม่เจอกับตัว ก็คงจะไม่มีวันเชื่อจริงๆ ถึงผมจะเจอเรื่องที่ทำให้ผมรู้สึกกลัวและตื่นเต้น จนคิดว่าอาจจะนอนไม่หลับ แต่พอหัวถึงหมอนได้ไม่นาน ผมก็หลับไปอย่างรวดเร็วเลยครับ มาสะดุ้งตัวอีกครั้งก็ช่วงกลางดึก ที่ผมได้ยินเสียงฝนตกลงมาอย่างหนัก และหน้าต่างทางฝั่งที่ติดกับต้นมะม่วงก็สั่นเพราะแรงลม ผมลุกขึ้นไปที่หน้าต่างบานนั้น พยายามยื้อกับแรงลมที่เหมือนจะต้องการพัดเอาบานหน้าต่างให้เปิดออก จนกลอนของหน้าต่างที่เก่ามากแล้วถึงกับหัก และมันก็ทำให้บานหน้าต่างถูกดึงกระชากให้เปิดออก เหมือนกับมีใครมาดึงเลยครับ ฝนไม่ได้ตกลงมาอย่างที่ผมคิด เสียงที่เหมือนฝนตกก่อนหน้านี้ก็เงียบหายไปแล้ว แต่สิ่งที่ทำเอาผมตกใจจนล้มหงายหลัง ก็คือร่างของคนที่ห้อยลงมาจากต้นมะม่วงที่สูงเทียมหลังคาบ้าน ซึ่งมันไม่ใช่แค่ร่างเดียว แต่มันมีมากกว่าหนึ่ง และผมก็ไม่รู้เลยว่ามันมีกี่ร่าง เพราะตอนนั้นสติของผมหลุดกระเจิงไปหมดแล้ว ผมรีบลุกขึ้น กลับไปที่ที่นอนที่จัดไว้ ก่อนจะเอาผ้าห่มมาคลุมโปง และสวดมนต์แบบไม่ได้สับอะไรสักอย่าง ก่อนที่ผมจะรู้สึกเหมือนว่าบ้านมันสั่นไปทั้งหลัง ยิ่งผมสวดมนต์บ้านก็ยิ่งสั่น สั่นจนผมนึกว่าบ้านจะถล่มลงมาหรือเปล่า เวลาผ่านไปนานแค่ไหนผมไม่รู้เลยครับ รู้แค่ว่ามันนานสำหรับผมมากๆ จนทุกอย่างมันนิ่งและสงบไป ผมก็โผล่ออกมาจากผ้าห่มด้วยความรู้สึกกล้าๆกลัวๆผมมองไปรอบๆในตอนนั้น ก็ไม่เห็นใครหรืออะไรที่จะดูน่ากลัวอีกเลย จนผมได้ยินเสียงหัวเราะดังขึ้นเบาๆ และมันก็ไม่ได้ดังมาจากทางซ้ายหรือทางขวา แต่มันกลับดังมาจากข้างบน ผมเงยหน้าขึ้นไปมอง ก็ได้เห็นเต็มๆสองตาเลยครับ ตาเปียก ตาของผม ตาที่ผมไม่เคยเจอและไม่เคยรู้จัก และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตาเปียกจะรู้ไหม ว่าคนที่ตาเปียกกำลังหลอกอยู่ในตอนนี้ คือหลานแท้ๆของตัวเอง ผมจำได้ดีเลยครับ ว่าร้องตะโกนโวยวายออกไปว่าผีหลอก เป็นสิบยี่สิบครั้ง หรืออาจจะมากกว่านั้น แล้วผมก็หากุญแจรถไม่เจอด้วย เลยตัดสินใจที่จะวิ่งหนีออกจากบ้านไปเลย ดีกว่าจะเสียเวลาหาต่อไป แต่พอออกมานอกบ้านได้ ผมก็ได้เจอกับใครก็ไม่รู้ ที่ล้วนแล้วแต่ไม่มีขา ยืนจ้องเขม็งมาที่ผมเป็นสิบสิบคนทั่วบริเวณรอบบ้านเลยครับ และผมก็จำอะไรหลังจากนั้นไม่ได้อีกเลย ทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ คงพอจะเดาได้ว่าผมตกใจกลัวมากจนเป็นลมไปเลย มารู้สึกตัวอีกครั้ง ก็เพราะแสงแดดส่องเข้ามาแยงตาปลุกให้ผมได้สติ เวลานั้นจะเรียกว่าสายแล้วก็คงได้ ผมพยายามคิดทบทวนเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อคืนว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ผมนึกไปก็ขนลุกไปด้วยตลอดเลยครับ ไม่เคยคิดเลยว่าผมจะได้เจอกับผีมากมายขนาดนั้นในช่วงเวลาแค่คืนเดียว และผมก็ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆขี่เข้ามา ผมรีบออกไปดูก็เจอกับคุณลุงท่าทางเป็นมิตรที่ผมได้รู้ว่าแกคือผู้ใหญ่เพชร ที่แวะมาดูเพราะได้ข่าวว่าผมที่เป็นหลานของตาเปียกมาที่บ้านเมื่อวานนี้ เป็นไงบ้างล่ะไอ้หนุ่ม เอ็งนอนที่นี่ได้ด้วยเหรอเมื่อคืนนี้อ่ะ เออครับ คือเมื่อคืน <laughs> คงจะโดนหนักเลยล่ะสิ ไม่มีใครกล้ายุ่งกับตาเปียกหรอก ไม่สิ ไม่มีใครกล้ามายุ่งกับที่ดินแล้วก็บ้านของตาเปียกหรอก ผีดุ คนเขารู้กันทั้งบาง มีแต่เอ็งนี่แหละที่เป็นหลานอยู่ในเมืองมา คงจะไม่รู้สินะ ผู้ใหญ่เพชรได้เฉลยในสิ่งที่ผมสงสัยโดยที่ผมไม่ต้องถามอะไรเลย แถมยังเล่าให้ผมฟังต่ออีกว่าที่บ้านของผม มีความเชื่อเรื่องถ้าตายไปแล้วจะไม่เผา ส่วนใหญ่ก็จะฝังเอาไว้ในที่ดินผืนนี้ มีหลายท่านที่เป็นรุ่นทวดของผม ที่เสียสติและปลิดชีพตัวเองกับต้นมะม่วงใหญ่ที่เห็นนั้น แต่กับตาของผมที่ผู้ใหญ่เพชรเป็นคนมาเจอร่าง ก็จัดการบำเพ็ญกุศลไปตามพิธีทางศาสนา ส่วนที่รู้ว่าตาเปียกมีหลานเป็นผม ก็เพราะตาเปียกเคยเล่าว่ามีหลานชายคนเดียวให้ฟังแต่ก็ไม่เคยเจอตัวเลยสักครั้ง ผู้ใหญ่เพชรคิดว่าผมควรจะได้รู้ว่ามีตาเปียกอยู่ ถึงจะต้องมาเจอกับเรื่องราวน่ากลัว แต่คิดว่าสุดท้ายแล้วที่ดินกับบ้านหลังนี้ก็คงจะปล่อยทิ้งเอาไว้ไม่ได้ ผมถึงได้มาเจอกับเรื่องราวที่ไม่เคยคิดเลยว่าในชีวิตนี้จะได้เจอมาก่อน ปัจจุบัน ผมก็ยังคงแวะเวียนไปที่บ้านหลังนี้บ้าง ส่วนมากก็แค่ไปทำความสะอาด และเอาของไปไหว้บรรพบุรุษของผม ไม่เคยได้ไปนอนอีกเลยครับ เพราะผมไม่กล้าที่จะอยู่บ้านและที่ดินผืนนี้ในเวลากลางคืน และเรื่องเล่าที่น่ากลัวของผมก็มีประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณพี่ตุ้ยติดมันและทีมงานช่องเล่าเรื่องผี สวัสดีครับ